ครับผมสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Wander Together ชวนกันตะลอนกับผมต้องชวนกันตะลอนอีกหนึ่งครั้งนะครับ วันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมว่าเมื่อไหร่ที่ทาง ธนาคารจะมีการโอนเงินเข้ามาบัญชีของเราที่เป็นเงินค่าชำระสินค้าของทางลูกค้า ซึ่งลูกค้าเองนั้นก็มีการใช้ในส่วนของบัตรสวัสดิการเราชนะและคนละครึ่งต่างกันออกไปอีก แล้วเงินเหล่านี้จะมาถึงเรากี่โมงกี่ยามบ้าง และจะเข้าตอนนั้นจำนวนเงินเท่าไหร่นะครับผมหากว่าระบบเกิดมีปัญหาขึ้นมา จะทำอย่างไร เราจะได้เงินเมื่อไหร่ ข้อมูลเหล่านี้ เราไปรับชมกันนะครับผมจากประสบการณ์จริงที่ผมได้ผ่านมาทุกโครงการแล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าเราจะหมดความกังวลเหล่านี้นะครับไปได้อย่างไรโปรดแชร์ข้อมูลตรงนี้สำหรับเพื่อนของท่านที่เป็นผู้ค้าด้วยกัน ได้เข้าใจว่าเราจะได้รับเงินเมื่อไหร่จะได้คลายความกังวลในส่วนของการใช้โครงการภาครัฐ เดี๋ยวไปรับชมกันครับ วันนี้เดี๋ยวเรามาไขข้อสงสัยกันนะครับ ผมมีคนทักเข้ามาถามว่าหากว่าทางเราเองเนี่ยสมัครร้านค้ากับทางภาครัฐแล้ว ในโครงการคนละครึ่งก็ดีนะครับ เราชนะก็ดีหรือว่าบัตร สวัสดิการแห่งรัฐก็ดีเนี่ยทางภาครัฐเองจะมีการชำระเงินค่าสินค้าให้เราเนี่ย วันไหนเมื่อไหร่เวลาใดบ้างนะครับผมเป็นคำถามที่ดีมากเลยนะครับ อย่างแรกเลยเนี่ยอยากให้ทุกท่าน มาทำการผูกบัญชีกรุงไทยกับทางไลน์ก่อนหากว่าใครทำแล้วตามคลิปข้างต้นนะครับผมเราก็จะทราบว่าวิธีในการทำนั้นง่ายมากๆนะครับ เมื่อเราเข้ามาดูที่ไลน์ของเราเนี่ยทางบัญชีกรุงไทยเขาก็จะมีการส่งข้อมูลเข้ามาให้เรานะครับ ปกติแล้วหากว่าเราเป็นเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งนะครับ ทางระบบจะส่งข้อมูลบัญชีมาให้เราเนี่ยอยู่2รอบ รอบที่ 1 ประมาณตี 3นะครับผมจะบวกลบ1ชั่วโมงประมาณนี้นะครับ รอบที่ 2 ประมาณ4โมงเย็นบวกลบ1ชั่วโมงเหมือนกันนะครับ นี่คือโครงการคนละครึ่ง รอบแรกเนี่ยทางภาครัฐเขาจะโอนเงินที่ลูกค้าชำระเงินมาให้เราก่อน ส่วนที่ 2 ที่เป็นประมาณ 4-5 โมงเนี่ยจะเป็นเงินที่ภาครัฐทำการอุดหนุนส่วนอีกครึ่งหนึ่งที่ลูกค้าชำระเงินมาเข้ามาให้กับเรา เพราะฉะนั้นเงินจะไม่ได้เข้ามาก้อนเดียวพร้อม ๆ กันนะครับ จะแยกเป็น2ก้อนมาให้เรา แต่สำหรับในส่วนของ เงิน บัตรสวัสดิการแห่งรัฐและเราชนะเนี่ยทางภาครัฐจะโอนมาให้เราพร้อมกันเลยนะครับผมเหมือนเมื่อวานคือวันที่ 19 นะครับทางระบบมีปัญหาหน่วงอยู่สักระยะหนึ่งนะครับ ระบบโอนเงินเข้ามาให้เราเนี่ยตอนประมาณ 6 โมงนะครับเป็นเงินของผมเองเป็นเงินอยู่ที่ 385 บาท ก่อนหน้านี้เนี่ยมีการโอนเข้ามา 1 ก้อนอยู่ที่ 30 บาท น่าจะเป็นการทดสอบระบบว่าสามารถชำระเงินเข้ากับบัญชีได้ไหมเพราะว่า 30 บาทนี้ ทุกร้านได้รับเหมือนกันหมดทุกร้านและเวลาก็คือ 5 โมง 41 นาทีนะครับผมแต่พอช่วง 6 โมงมาเนี่ยระบบก็จะโอนเงินส่วนที่เหลือเนี่ยเข้ามาให้กับเรา เพราะฉะนั้นตอนนี้เราจะทราบแล้วนะครับว่า คนละครึ่ง ภาครัฐจะโอนมาให้ 2 รอบ รอบที่ 1 ประมาณตี 3บวกลบ 1 ชั่วโมงนะครับ รอบที่ 2 ประมาณ4โมงเย็นบวกลบ 1 ชั่วโมง ส่วนอีกโครงการอื่นๆที่เป็นเราชนะหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยทางภาครัฐจะโอนเงินให้เราพร้อมกันทีเดียวตอนช่วงเย็นนะครับประมาณ 5-6 โมงเย็นนะครับ เพราะฉะนั้นใน 1 วันที่เราขายสินค้าเหมือนเช่นวันนี้เป็นวันที่ 20 กุมภาพันธ์ 2564 นะครับเราขายสินค้าไปแล้ว เงินที่เราจะได้รับก็คือเราจะได้รับวันพรุ่งนี้ก็คือวันที่ 21 นะครับผมกุมภาพันธ์ 2564 ทั้งหมดทุกบาททุกสตางค์แต่ว่าการโอนเงินเข้ามานั้นจะแบ่งออกเป็นทั้งหมด 3 ส่วนนะครับผมเข้าใจตรงกันนะครับผมจะได้ไม่ต้องกังวลว่าเราจะได้รับเงินเมื่อไหร่ และจะได้รับเงินครบหรือไม่นะครับผมนี่คือเป็นเทคนิคดีๆที่เรานำมาแบ่งปันกันนะครับโปรดแชร์ข้อมูลเหล่านี้ให้กับเพื่อนของท่านที่เป็นคนค้าขายได้รับทราบจะได้ไม่ต้องกังวลใจอีกต่อไปสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านในการรับชมครับ สวัสดีครับ